ทำอะไรคะ ช่วยล้างชามเหรอ <laughs> ช่วยล้างชาม ช่วยล้างผักเหรอคะ หนูช่วยล้างผักเหรอคะ หันมาสิ ช่วยล้างผักเหรอคะ โอ้โห ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมเร็วๆจักเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาได้แล้ว โอ้โห มหัศจรรย์พันลึก ปีนเองได้แล้ว